สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามใจฟ้านะครับ จังหวัดลพบุรีครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเยาวชนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่ ห้า ของโรงเรียนเรียกว่าใจฟ้าใช่ไหมครับนักเรียนครับ ใจฟ้าอะคาเดมี่เนาะตอนนี้ก็มีสอบถามนักเรียนเมื่อสักครู่ ทราบว่าทั้งหมดมีอยู่ แปด สนามด้วยกันเป็นสนามหญ้าจริงนะครับ ไม่รวมสนามหญ้าเทียม สนามแห่งนี้ถือว่าได้มาตรฐานจริง ๆ ครับ ล้อมรอบด้วยขุนเขา แวดล้อมด้วยธรรมชาติ ที่เรียกว่าสดชื่น มีบ้านพักมีที่พักของนักกีฬาฟุตบอลนะครับที่มาทำการแข่งขันด้วย อัฒจันทร์สำหรับนั่งชมฟุตบอลนั่งเชียร์ฟุตบอลนะครับ มีจอมอนิเตอร์ขนาดยักษ์
หนูอะ ไหนซ้อมพี่กิ๊กเหรอ ไม่ทำไมพี่ต่อไปนู่น ไหน อะไรเขาผู้หญิงมี
ท่านกับไอโก้เออไอ้ไอ้ไอ้ตัดออกไปเลยเพราะว่ามันขี้
อันนั้นไม่ใช่ทีมเรา